สวัสดีครับก๊อบแก๊บครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ นานๆทีมาเจอกันในห้องครัวนะครับ วันนี้มาพร้อมกับปลาช่อนตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ฝากมาจากสุรินทร์นะครับ แล้วก็จะมีผักขยงนะครับที่เห็นแล้วก็ตะไคร้พริกกระเทียมนะครับตำเรียบร้อยนะครับ วันนี้จะมาทำไม่ใช่มาทำสิมาแกงทำกับแกงทำกับแกงเหมือนกันนะเออมาแกงมาแกงปลาช่อนสูตรคุณแม่นะครับ ตอนสมัยเด็กๆคุณแม่ชอบแกงให้กินประมาณนี้นี่แหละนะครับ ส่วนเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เมนูนี้ก็เป็นเมนูข้าวเที่ยงที่โรงงานอีกแล้วนะครับ ก็จะทำไปกินที่โรงงานนะครับ เดี๋ยวตอนแกงเราใส่อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันไปเลยครับครับนี่ก็ที่ใส่ลงไปก็มีพริกที่ตำกะทิไอ้พริกที่ตำแล้วก็อะไรนะนี่มะขามเปียกตะไคร้ก็เกลือนะครับ ใส่ลงไป เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าตอนใส่นี่ถ่ายติดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอุปกรณ์การถ่ายทำเราหลับ น้ำเดือดจัดๆแบบนี้แล้วนะครับ นี่เลยครับ ปลาของเรานะครับ ใส่ลงไปปลานี้ต้องบอกว่าตัวใหญ่มาก อุ้ยปลานี้ทั้งบ้านผ่าครึ่งมานะครับ ไออะไรนะเขาเรียก ใช่แหละ ผ่าครึ่ง เหมือนก็เตรียม เตรียมตากแดดอะ แต่ว่าตากไม่ไหวครับ ช่วงนี้โนรูกำลังทำงานอยู่ วันนี้ ก็มาถึง มาถึงประเทศไทยตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ตอนหนึ่งทุ่ม ตอนนี้สมุทรสาครก็กำลังตกพรำๆอยู่ต้มทิ้งไว้สักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน ก็ไม่ได้ต้มนานมากครับ ต้มไว้สักประมาณห้านาทีนะครับ เดี๋ยวปรุงรสกัน นี่เลยครับ น้ำปลาร้าอันนี้เขาเรียกหนึ่งช้อนใช่ไหม ตามด้วยผงชูรสครับ หลายแซ่บหลายครับว่าจริงๆก็แซ่บอยู่แล้วแหละ อยู่ที่คนทำ <laughs> แค่นี้ก็แซ่บเอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มทีเด็ดไปอีกสักหน่อยนะครับ อุ้ย ลั่น เห็นไหมนั่น ใส่พริกแห้งทอดครับ แค่นี้ก็เผ็ด เผ็ดบรรลัย สุดท้ายท้ายสุดครับ พระเอก พระรองสิ เมื่อกี้ปลาช่อนพระเอกไปแล้ว อันนี้พระรอง เป็นผักขะแยงนะครับ เดี๋ยวซีมมึงก่อน เปรี้ยวได้ เผ็ดมาก <laughs> ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะครับ แค่นี้เลย เดี๋ยวจะแถมผงนัวไปอีกนิดนึง หนึ่งช้อนแหละ หนึ่งไม่นิดหรอก แถมน้ำปลาพอหอมๆนะครับ แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะไป ใส่กล่องหรือใส่อะไรสักอย่างแล้ว ห่อไปทำงานนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกับข้าวเที่ยงเหมือนเดิม ปิดไฟก่อนครับ ต้มนานไม่ดีนะครับ เดี๋ยวปลาเราเละ <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก๊อบแก๊บ ขอตัวไปอาบน้ำก่อน แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานแล้วครับ สำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามก๊อบแก๊บไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย